วันนี้จะมารีวิวของค่ะ
รีวิวอะไรคะ ไหนแนะนำซิ
รีวิว อันนี้เป็นสบู่นะคะ
ฮะ
อันนี้เป็นแชมพู
แชมพูค่ะลูก
แชมพู
แชมพูอะไร
แชมพู แชมพูสระผม
ซัน
แชมพูสระผม
ซันซิล
อันนี้ อันนี้ซันซิลอัน อันนี้เป็น เป็นนมช็อกโกแลตแบบสูตรใหม่ มันจะเป็นโฟร์โมสโอเมก้านมช็อกโกแลตนะคะ
บำรุงสมองด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
บำรุงสมองด้วย
อันนี้จะเป็น eraser มันจะเป็นยางลบนะคะ
ว้าว eraser
อันนี้ยาสีฟัน
โอ้ยาสีฟันกับแปรงสีฟัน
อันนี้
ซื้อมาจากไหนคะ
pencil
Pencil
ซื้อมาจากเมืองค่ะ
ซื้อมาจากบิ๊ก
ดิ
คุณแม่ซื้อไปจากไหนบิ๊กซี
บิ๊กซี อันนี้
ซูเปอร์เซ็นเตอร์
ซูเปอร์เซ็นเตอ
อันนี้สเปรย์
ร์ อันนี้สเปรย์นะคะ
สเปรย์อะไรคะ
สเปรย์น้ำหอม
น้ำหอมปรับ
ปรับผ้านุ่ม
ปรับอากาศ
ปรับอากาศ
สเปรย์น้ำหอมปรับผ้านุ่ม สเปรย์น้ำหอมปรับอากาศค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่อะ เอาใหม่